เดี๋ยวเรามาทำภารกิจ Moonshine กันนะครับเพื่อนๆ
Woke up sweating like a pig.
ก็เนี่ยครับ เนี่ยครับ เราต้อง เนี่ยครับ ไปที่ เนี่ย Cillian Moonshine ไปเอา moonshine ของซิเลียนนะครับ ที่ Water Tower นะครับเพื่อนๆ เราไปเอามาให้ Jack and Joe นะครับ เนี่ยครับ Jack and Joe โอเคนะครับ แต่ เดินทางค่อนข้างไกลนะครับ
I wish bizarre things would talk to us more.
เพื่อน
This feud
ๆ ครับ เดี๋ยวถ้าถึงแล้วเดี๋ยวบอกกันอีก ทีนึงนะครับ
is silly. We all want peace.
เพราะว่าเดินทางเนี่ยดูตั้งหนึ่งกิโลกว่า ไม่รู้ว่ามันไกลขนาดนี้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงถ้าถึงแล้วก็ ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ โอเค ออกมาข้าง นอกก่อน
Get myself a new weapon at the armory. This one's worn.
The condensed plasma.
เนี่ยครับ ถึงแล้วนะครับ Water Tower ตรงนี้เลย
It doesn't sound too
คือจริงๆมันก็อยู่ในส่วนที่ผม ยึดมาได้แล้วนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้เลย ตรง Horseshoe นะครับ Horseshoe Water Tower นะครับ Horseshoe Water Tower อันนี้ผมก็ยึดมาเรียบร้อยแล้วล่ะ มันก็เลยง่ายหน่อยนะครับเพื่อนๆ
Given the current state of science, I should be awarded the Nobel Prize for my
ก็ที่เหลือเราก็แค่ ปีนขึ้นไปนะครับ ไปเอาของมา ก็ปีนระวังตกนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ นี่ระดับ hard ด้วยนะ เนี่ยครับ เกลียวมันมีนิดเดียวเองนะครับ โห ไม่ข้างในมืดอย่างเงี้ย เนี่ยครับ อ๋อ มันมีเซฟอยู่ด้วย โอเค แล้วรหัสเซฟหาจากไหนแล้วเนี่ย อ๋อ รหัสเซฟที่ เจ้าแจ็คโจบอกนะครับเพื่อนๆ แจ็คแอนโจบอกว่านะครับ อ่า รหัสก็คือปีคศนะครับคริสตศักราชที่เอ่ออเมริกาถูกค้นพบนะครับเพื่อนๆ มันก็คือปีหนึ่งสี่เก้าสองนะครับ เข้าไปหามานะครับ ก็ลองใส่ดูนะครับเพื่อนๆ แต่ฝรั่งนี้เขาจะไม่เหมือนคนไทยนะครับ คือเขาจะเหมือนประมาณว่าแบ่งตัวเลข ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ หนึ่งสี่เก้าสอง จะแบ่งแบบหนึ่งสี่แล้วก็มาเก้าสองหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะครับ หนึ่ง แล้วก็สี่ แล้วก็มาเก้าสองหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยครับ อ๋อไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวลองเป็นหนึ่งสี่ ลอง ลองเป็นหนึ่งสี่ก็ได้นะครับ เป็นเลขคู่แล้วกัน หนึ่งสี่นะครับ แล้วก็มาหนึ่ง อ๋อ ต้องเป็นหนึ่งสี่ แล้วก็เก้านะครับ แล้วก็สอง เดี๋ยวลองดูเลขคู่ข้างหน้าก่อนนะครับ ลองดู ก็เดี๋ยวจะปรับเป็นเลขเดี่ยวอีกทีหนึ่งถ้าไม่ได้นะครับ หนึ่งสี่ แล้วก็มาเก้า แล้วก็มาสองนะครับ โอ้ ได้นะครับเพื่อนๆ โอเค เนี่ยครับ เปิดได้แล้วนะครับ เนี่ยครับ ได้ตัวนี้เลย ที่แจ็คแอนโจเขาอยากได้นะครับ
The gastric butterfly.
เขาเลยให้เรามาหา
Legendary Killian's moonshine. <laughs>
ใช่
May it actually improve Jack and Joe's mood.
เป็น Legendary เลยนะครับ <laughs> ของหายากในตำนานเลยอะ เนี่ยครับ เอาไปให้แจ็คแอนโจนะครับ เพราะเขาอยากได้ โอเค เดี๋ยวถึงที่ อ่า เมสซี่แล้วเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับเพื่อนๆ เพราะว่ามันอยู่ไกลนะครับ อยู่ไกลมากเลยแหละ เนี่ยครับ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเลยอะ โอเคครับ
Dispute is silly.
เนี่ยครับ เดี๋ยวเอามูลชายนะครับ ไปให้แจ็คแอนโจนะครับ ภารกิจก็จะเสร็จสิ้นนะครับเพื่อนๆ
On a day like this,
Butcher's our greatest enemy.
I miss real coffee. Or a day off.
โดนขังอยู่ในคุกนะ เจ้าสองคนนี้
Next time you see Catch this, dump that.
ตัวร้ายนะครับ มันร้าย มันร้ายสอง คนนี้
Just do what I do. You surprised me.
เนี่ยครับ ห้องขังมัน
Where the hell is he?
เนี่ยครับ
I have the moonshine you asked for.
บอกเราได้แล้วนะครับ มูลชาย
Finally.
ในที่สุด
I hope it helps you.
Oh, it will.
อ๋อ โอเค
Thanks.
ฉันหวังว่านาย จะช่วยฉันนะ
Just don't get caught drinking it, or they'll flog you.
<laughs> They can go fly a kite now.
Why's that?
บินไปเป็น ว่าวเลยไง
Doesn't matter. Thanks for the help. Take care, Pilgrim.
โอเค เขาบอกเขาบอกว่าขอบคุณ มากนะครับสำหรับการช่วยนะครับ
You too.
ให้ดูแลตัวเองด้วยขอบคุณ โอเคนะครับ เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับภารกิจมูล ชายนะครับเพื่อนๆ
You'll see.
Good, good.
เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับภารกิจ Moonshine นะครับที่เราจะต้องเอา moonshine ก็น่าจะเป็นวิสกี้ที่บ่มมาอย่างดีมากนะครับ หลายผมว่าไม่ต่ำกว่า สิบถึงยี่สิบ ปีเลยนะครับ ตัวนี้ทำให้เป็นระดับ Rare Item Legendary เลยนะ Jack and Joe มันถึงอยากได้นะครับ เป็นของคิลเลียน ซึ่งผมก็ไปเอามาให้นะครับ รสชาติน่าจะอร่อยสุดๆเลยอะสำหรับคนดื่มวิสกี้หรือว่าชอบกินเหล้านะครับ ก็การแก้รหัสนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ซึ่งเราจะต้องเอาปีคศคริสตศักราชนะครับของอปีที่อเมริกาถูกค้นพบนะครับ ก็คือ หนึ่งสี่เก้าสอง นะครับ ใส่เลขก็คือ สิบสี่ เก้า แล้วก็ สอง นะครับ เพื่อนๆ ถึงจะเปิดออกมาได้นะครับ ก็เจ้าสองคนนี้ผมก็คิดว่าจริงๆ แล้วมันก็เป็นคนดีนะ แต่ว่าลึกๆแล้วหมายถึงลึกๆนะครับ มันก็เป็นคนดี แต่มันก็โดนคงโดนบีบบังคับ หรือว่าเห็นแก่ตัวเนี่ยนะครับ ถึงได้ทำเลว สุดท้ายก็โดนจับมาขังคุก พี เค จับมานะครับ เรียบร้อยเลย Peacekeeper นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เนี่ยครับจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับภารกิจ Moonshine นะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆสำหรับ quest รองที่ชื่อว่า Moonshine นะครับ แล้วก็เป็นเกมของ Dying Light นะครับ ภาคที่ สอง Stay Human นะครับ ก็ยังไงยังไงก็เข้ามารับชม Mamo Channel ได้นะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ